ขอสักตูมเถอะครับ
แจ้งใหญ่พวกตกปลาบอกว่าตกได้ตัวใหญ่ๆแล้วมัน ให้ด้วยนะเดี๋ยวมาขายให้มั่ง เจอแกงร้องยี่
ปลา มันไปไหนหมด โดนแล้ว ปลาช่อน ปลาช่อนนะครับ กัดทั้งหลายที ช่อนใหญ่ด้วย นึกว่าชะโดนะครับปลาช่อนนะครับ
ไอโดไง
ปลาช่อนครับปลาช่อน
ใหญ่ไหม ยกดิ
นี่ครับ
ให้กำลังสวยเลย
ก็ ยังไงอะ ตีไป กะว่าจะเล่นชะโดนะปลาช่อนซัดตั้ง3 ทีอะ สภาพน้ำมันไม่ค่อยดีนะครับมันก็เลยแบบกัดแล้วก็ไม่ค่อยโดนนะดูดิ พอเอาชัวร์ๆนะครับผมก็กะว่าไงมันกัดแล้วมันคาบเหยื่อแน่นอนแล้วก็ลดคันนิดนึงครับแล้วก็วัดนะครับนี่ครับ ไปเกือบโลใส่เป็นโลเนี่ยเกือบโล7-8 ขีดนะครับ ปลาช่อนก็ได้ชะโดก็ดีครับแต่ถ้าปลาช่อนอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะปลาช่อนเนื้อมันอร่อยกว่าชะโดนะ กัดสมิธเลย เต็มเต็มนะครับแบบนี้ก็ไม่รอดนะครับตัวเบ็ด2ทางนะครับเป็นเบอร์ 2O เหยื่อนะครับ เราเล้าแบบนี้ก็เนี่ยครับ ของมันต้องมีบอกได้คำเดียว ก็ตอนนี้ก็เนี่ยครับลองดูครับตามร้านใกล้บ้านเลยเพราะว่าของสินค้าเนี่ยกระจายไปทั่วแล้วครับ มีขายทั่วโลกครับผม คันก็เป็นคันของแอร์เกียร์นะครับนี่ครับ แอร์เกียร์ไทเทเนียมนะครับก็ลองดูนะครับใช้ดีครับคันนี้เบาดี เบาตีง่ายครับผม สำคัญเลยเหยื่อครับผม ทีเล็ก เชฟผม ไปสวยๆนะครับ เต็มปากเต็มคำเลย เนื้อแน่น ของมันต้องลอง สุดยอด โอเคครับผมก็เข้ามาดูนะครับเป็นหมายแบบ ยังไงอะ ตำนานอะ จะบอกว่าตำนานก็ ใช่นะเพราะว่าปีละครั้งอะ กับนาน้ำท่วมนะครับ ปีนี้ผมมาแบบ ปลาวิ่งปลาวิ่ง มายังไงอะ ผมว่าน้ำมันเยอะไปหน่อยอะ โอ้ปลาอะไรวิ่งวะ ถ้ามาช่วงที่มันแบบ น้ำขึ้นใหม่ๆผมว่าน่าจะ work กว่านี้นะครับ ผมว่ามีแต่ไซส์ไม่ถึงขีดอะ ต้องเปลี่ยนเป็นแรปเตอร์แล้วมั้ง เดี๋ยวลองดูนะครับตัวมีไซส์ใหญ่ แต่มองดูไซส์ไม่ถึงขีดครับ ไล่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  มันไล่ เอาโดน เอาโดน ใส่ไม่ถึงขีด ก็ติดนะครับ ไม่ใช่ไม่ติด โอ้โห ดูปลานะครับ ไซส์เล็กนะครับ ปลานา ทีเล็ก โอ้เกือบไม่ได้ตัวดิปากฉีกอะ ก็ถ้าไซส์มันประมาณสักขีดกว่ากัดติดครับทีเล็กอะครับเนี่ยเหยื่อเนี่ยคือลักษณะเห็นปะ ตัวเล็กนะครับคือ4 เซนก็จริงครับแต่ว่าลักษณะของเหยื่อผอมนะครับ ผอมมากนะครับ ผอมเล็กนะครับ ก็ใช้ได้กับปลานาด้วยครับก็ลองดูนะครับ ใช้ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นเหยื่อยังไงครอบคลุมอะทั้งช่อนทั้งชะโดครับใช้ได้หมดเลยยิ่งชะโดนี่บอกได้คำเดียวว่า หมดมีเท่าไหร่ก็หมด โอเคครับผม ก็ลองดูนะครับ ก็ ใครที่แบบ เบื่อกบยางครับก็อยากมาหันตีปลาช่อนใช้แบบ แนวนะครับแบบแนวนี้มัน ก็ติดเลยนะครับมันไม่ใช่มัน คือการใช้มันแตกต่างครับ คือถ้าตัวเนี้ยคือ ถ้าปลากัดครับจะวัดแล้วจะติดเลยถ้าปลาช่อนเราก็ต้องส่งสายนะครับ ก็ แต่ว่า ปัจจัยคือได้ปลาเหมือนกันก็ลองดูครับผม กับทีเล็ก เมื่อกี้ฟาด ปลาดิ้นฟาดมือเจ็บเลยโอเคผม ของมันต้องมี สุดยอด